สวัสดีค่ะเด็กหญิงเมธาวดีทองคำอยู่ชั้นป หนึ่งทับสองเลขที่หกวันนี้เราทำโครงการเรื่องบ้านนักวิทย์หนอนมะนาวค่ะ ระยะไข่ผีเสื้อตัวเมียจะวางไข่ไว้ใต้ใบมีลักษณะวงกลมสีเหลืองอ่อนค่ะ นี่อยากยืดใบนี้
หยิบให้เพื่อนๆดูสิไหนวางไว้บนมืออย่างนี้เดี๋ยวไข่ตกลูก
นี่ค่ะสีเหลืองๆเห็นไหมคะ
ไหนคะนี่ผีเสื้อมันมาไข่ที่ต้นไม้ที่บ้านเราใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
สีเหลืองเหลืองเพื่อนๆมาดูระยะหนอนกันค่ะนี่
อืมโอเค
อาหารของหนอนก็คือใบส้มใบมะนาวมะกรูดค่ะ
ไหนคะ
อันนี้คือใบส้มค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะหนอนก็ลอกคราบเป็นสีเขียวแล้วค่ะเพื่อนๆนี่
ไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่
มันจะกัดกินใบอยู่ค่ะ
อืมนี่
นี่นะคะระยะดักแด้นี่นี่เพื่อนๆมาดูระยะดักแด้กันค่ะนี่เจ็ดถึงสิบวันก็จะเป็นผีเสื้อค่ะนี่นี่เพื่อนๆเป็นผีเสื้อแล้วนะคะนี่ลายสวยมากเดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันค่ะ